สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ วันนี้นะคะ เอาส่วนแบ่งแม่มะลินะคะ แม่มะลิเราได้ทานส่วนแบ่งแล้วนะคะ คุณแม่จ๋าวันนี้แม่มะลิไม่ได้ทำงานนะคะ คุณยายหยุดพักนะคะ วันนี้เพราะว่าลูกควานไม่สบายนะคะ ควานไม่สบายนะคะ ตาก็เลยเอาผลไม้ส่วนแบ่งเมื่อคืนนี้นะคะ มาให้กับคุณยายได้ทานนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าขอให้บุญกุศลนะคะนำพาให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านด้วยนะคะ สาธุบุญนะคะ ที่เมตตาช้างชราทั้งสองเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ต้นสับปะรดสวยๆนะคะ แล้วก็ต้นหญ้าอ่อนๆนะคะ เป็นคะแนนที่คุณพ่อคุณแม่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ วันนี้คุณยายนะคะมายืนโชว์หุ่นสวยๆนะคะ ยืนกินผลไม้นะคะ คะแนนของคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะคะ ท่านที่รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นเลยโอ้คุณยายทำไมทานเร็วจังนะคะคำใหญ่มากเลยนะคะ คุณยายคนสวยเรานะคะ กินเอากินเอาเลยนะคะ คุณยายนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะคะ ช่วยคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ วันนี้ลูกวันไม่สบายคุณยายก็ได้ไปเยืนโชว์หุ่นสวยๆนะคะ คุณแม่พ่อจ๋าฝากเมตตาคุณยายช้างทั้งสองเชือกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยายเจ้ายายมะลิก็จะทานต่อนะคะบ๊ายบายค่ะกระพือหูไวๆเลยนะคะ คุณยายเรานะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้าบ๊ายบายนะคะ